มาครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเล่นฉี่กันบ้างนะสำหรับฉี่เนี่ยเป็นตัวละครที่ดีมากนะต่อให้มันไม่ได้อยู่ใน Tier S นะครับแต่มันก็สามารถหยิบไปชนกับ offlane ได้หลายๆตัวนะตัวที่มันจะแพ้หลักๆที่ผมคิดได้ตอนนี้เนี่ยก็จะมีแค่ฟอร์เรนแล้วก็โอเมนนะครับในช่วงนี้เนี่ยช่วง ยี่สิบสามสิบ ดาวเนี่ยส่วนมากแล้วเขาก็จะเอาฉี่เนี่ยมาเจอกับฟอร์เรนนะแต่ก็เปลี่ยนวิธีการเล่นนะครับไม่ได้ไป trade ตรงๆนะก็อาจจะเป็นการดักแล้วก็การตอดเลือดแล้วก็ออกอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าฉี่เนี่ยมันมี skill หนีสาม skill นะครับก็คือ skill หนึ่งแล้วก็ ulti พอ ulti เสร็จเนี่ย skill หนึ่งก็จะรี cooldown นะครับก็สามารถหนีได้ต่อนะเขาก็เลยเอามาสู้กับฟอร์เรนได้นะครับและที่สำคัญเลยเนี่ยฉี่เนี่ยมันชนะยีน่านะสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรามาดู draft เกมนี้ก่อนนะเกมนี้เนี่ยจะเห็นว่า offlane ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นสกัดเนาะฟอร์เรนโดนแบนนะครับยีน่าเนี่ยจะแพ้สกัดนะครับแล้วก็ชาร์ลอตเนี่ยก็จะโดนฮายาเตะนะทำให้เล่นยากนะครับเกมนี้ผมก็เลยตัดสินใจหยิบฉี่มาชนกับสกัดนะสำหรับฮีโร่ที่ฉี่ไม่ค่อยอยากจะเจอเนี่ยก็จะมีโอเมน ลูเมีย เอลสุหรือว่าคีล่านะครับแต่ถามว่าฉี่เนี่ยกดไปเจอได้ไหมกดไปเจอได้นะแต่อาจจะเล่นยากนิดนึงยกตัวอย่างเช่นลูเมียเวลาเราดักอยู่เนี่ยลูเมีย ulti ก็ทำให้เราเนี่ยดักยากขึ้นหรือว่าจะเป็นแถบของเอลสุหรือว่า ulti ของคีล่าก็จะมีแบบวิ่งในกำแพงนะครับฉี่ก็จะผลักติดกำแพงไม่ได้ส่วนโอเมนเนี่ย trade ยังไงก็สู้โอเมนไม่ได้นะครับเพราะว่าโอเมนเนี่ยยืนตีธรรมดาก็สามารถสู้ฉี่ได้แล้วนะป่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูการเดินเกมกันนะสำหรับฉี่เนี่ยเราจะอัพเป็น skill สองเลเวลหนึ่งนะครับผมแล้วก็ต่อไปเราก็จะเน้นเป็น skill สองนะ skill หนึ่งเนี่ยมันใช้แค่ stun นะส่วน skill สองเนี่ยมันลดเกราะนะครับทำให้เราเนี่ยตีแรงขึ้นนะแล้วก็ช่วงต้นเกมเกิดมาเนี่ยเราก็จะซื้อเป็นดาบนะครับการเคลียร์ creep เนี่ยพยายามเคลียร์ให้ครบสามตัวนะ ถ้าจะ skill สองโดนฮีโร่ด้วยก็จะดีมากนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยกดดันเลนได้ช่วงเลเวลหนึ่งแล้วก็สามารถเอา creep เล็กๆน้อยๆนะ อ่าตอนนี้เราก็พยายามเคลียร์นะครับแต่ผมเนี่ย skill ไม่โดนนะผมให้สกัดเนี่ยตีเยอะเกินนะครับในจังหวะนี้นะ ตอนนี้เนี่ยพอเลือดเราไม่มีละเราก็จะไปดูดเลือดปูนะครับแล้วก็ค่อยเข้าเลนอีกรอบนึงแต่จังหวะนี้เนี่ย mage เข้ามาเลนบนนะทำให้ผมเนี่ยตายไปนะครับหลายคนสงสัยว่าทำไมผมไม่เก็บเลือดหลังป้อมก่อนนะสาเหตุที่เราไม่เก็บเลือดหลังป้อมนะเพราะว่าผมเนี่ยจะรอใช้ skill จน mana เนี่ยลดไปประมาณหนึ่งนะแล้วก็ค่อยเก็บนะครับเลือดเนี่ยไม่ค่อยสำคัญนะเราดูดเลือดจาก creep เลนได้นะแต่เมื่อกี้เนี่ยเราโดน mage นะครับมันก็เลยทำให้ตายไปก็เป็นเพราะความประมาทส่วนหนึ่งแล้วก็เราเนี่ยไม่มีข้อมูลนะว่า mage เนี่ยมาเติมบนนะครับอ่ะตอนนี้เนี่ยเราก็เกิดละเราก็มาเข้าเลนเหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้จะเห็นว่าสกัดเนี่ยเลือดเขาไม่เต็มนะตอนนี้เราก็จะพยายามกดดันนะครับไม่ให้เขาเนี่ยได้เงินจาก creep อีกตัวหนึ่งนะ มันก็จะเป็นความได้เปรียบระดับหนึ่งนะ สำหรับเงินนะครับเล็กๆน้อยๆพอสะสมกันก็เยอะนะ เมื่อกี้สกัดเนี่ย warp นะครับตอนนี้เราก็จะพยายามเคลียร์ creep เร็วเลยนะ เกมนี้เนี่ยเพนจบล่างนะครับเราก็เลยกล้าที่จะเคลียร์เร็วแต่ถ้าเพนจบบนเนี่ยเราก็อาจจะต้องเคลียร์ช้าๆนะแล้วก็ รอให้เขาเคลียร์ก่อนแต่เราก็จะเติมทีหลังนะครับเราก็ต้องรีบเคลียร์แล้วก็เติมนะแต่เกมนี้เนี่ยเขาจบล่างนะเราก็เลยรีบเคลียร์แล้วก็มาเติมเลนตรงมังกรนะครับ offlane เนี่ยพยายามเคลียร์แล้วก็เติมนะช่วงสองนาทีนะครับ พยายามให้ความสนใจกับ object นะตอนนี้ใน map เนี่ยยังไม่มีใครโผล่นะครับเราก็จะพยายามรอดักก่อนดูเชิงก่อนว่าจะมีตัวอะไรมาแย่งมังกรไหมแต่พอเห็นว่าไม่มีตัวอะไรมานะเราก็เปิดมังกรไปเลยนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ได้มังกรนะ พอได้มังกรเราก็กลับเลนเหมือนเดิมเลยนะครับ หาจังหวะดูว่าเพื่อนเราเนี่ยจะเล่นไหม อ่าเพื่อนเนี่ยพยายามจะเล่นนะแต่ไม่ถึงนะครับแล้วก็เข้าเลนเลย อ่าจังหวะนี้ฝ่ายตรงข้ามเดินมาแหลมๆนะเอาหน้าเช็คพุ่มนะครับก็โดนไป อ่าจังหวะนี้ผลักสวยเลยนะได้มาสอง kill นะครับ ตอนนี้สกัดมาเติมเราไม่มี skill ละเราก็ปล่อยให้เพื่อนเราเนี่ยเล่นไปเลยยังไงทีมเราก็ไหวอยู่แล้วนะสกัดตัวเดียวนะตอนนี้เราก็จะรีบไปเคลียร์เลนนะครับแต่ ไปเคลียร์เลนเนี่ย creep หมดละผมก็เลยมาแวะเอา creep เล็ก creep น้อยนะ creep เล็ก creep น้อยเนี่ยเราสามารถเอาได้นะครับผมแต่ก็ไม่ได้เอาเยอะจนเกินไปนะแบบระหว่างแวะมาตีอะไรอย่างนี้นะ แต่สำคัญนะอย่าไปเอา buff ฟ้าของป่านะครับโดนด่าแน่ อ่าตอนนี้เนี่ยผมก็เคลียร์ creep ก่อนเหมือนเดิมนะแล้วก็หามุมดักเหมือนเดิมนะครับ จังหวะนี้เนี่ยดูว่าสกัดเนี่ยจะยังไงอ่าพอสกัดมาแล้วก็เล่นนะ พยายาม skill หนึ่งผลักแล้วก็ ulti นะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าเราตีได้ก็ให้ตีก่อนนะแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยเราก็รีบ burst skill ได้นะ อ่าจังหวะนี้เพนเล่นต่อนะครับผมก็เล่นไปนะจังหวะนี้ก็วัดใจนะครับแต่ก็โดนไปนะโดน shutdown ไปนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะไม่ได้เสียหายอะไรเยอะนะครับพอเราเกิดแล้วก็มารับเลนปกตินะ เลนไหนตกเราก็รอรับเลนท่านก่อนนะครับ อ่าจังหวะนี้เรารู้ว่าตัวเราสู้ได้อยู่แล้วนะเราก็ trade ตรงๆเลยนะครับ อ่าจังหวะนี้เกือบได้ kill สกัดนะ สกัดไม่มีเลือดแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงเวลานี้เนี่ยเลนกลางก็ไม่น่ามีไฟนะ เลนล่างเนี่ยเรา ไม่ไปนะครับมันไกลเกินนะ เราก็มาหา creep เล็ก creep น้อยนะครับระหว่างที่เราว่างๆ พยายามดู minimap ตรงกลางตลอดนะสี่นาทีนะครับว่าเพื่อนเราเนี่ยจะมารับไหมหรือว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาดันกลางไหมนะ ถ้าฝั่งตรงข้ามมาเนี่ยเราก็ต้องไปรับกลางก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมารับเลนบนนะ สำคัญสุดนะอย่าให้ป้อมกลางแตกนะครับป้อมกลางแตกเนี่ยจะทำให้ทีมเราเนี่ยเล่นยากค่อนข้างเยอะเลย ตอนนี้เราเคลียร์ก่อนเหมือนเดิมนะครับพอเราเคลียร์เราก็เติมนะ อ่าจังหวะนี้เนี่ยเพนพุ่งมาตรงกลางนะครับ buff แดงเพนยังไม่ได้เอาเนาะ ส่วนมากแล้วเนี่ยป่าก็จะมา buff นะครับเราก็รอเลย อ่าจังหวะนี้เพนมานะครับแล้วก็เข้าไป combo นะ เล่นไปอ่าจังหวะนี้สกัดมาอีกตัวหนึ่งสองหนึ่งนะครับเลือดเราเหลือเยอะอยู่นะแล้วก็เล่นต่อนะ จังหวะนี้ก็ได้สกัดไปนะครับ ตอนนี้เราไม่มีเลือดละ แต่ก็ยังมีมานาอยู่นะ เราไม่จำเป็นต้องกลับบ้านนะ เราก็ฟาร์มเอาเลือดจาก creep lane แล้วก็ creep ในป่าก็ได้นะครับ ถ้าไม่มี creep lane หรือว่าไม่มี creep ในป่าเนี่ยก็อาจจะต้อง warp กลับนะ แต่ตอนนี้เนี่ยมันมีนะครับ มีเลือดหลังป้อมด้วย แล้วก็มา อยู่ในเลนต่อ อ่า ตอนนี้เนี่ย roam เข้ามาเล่นบนแล้วนะ เขาน่าจะสลับหรือเปล่านะครับ หรือว่า roam เนี่ยอาจจะมารับแทน ตอนนี้เราก็รอเลยนะครับ รอให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยขึ้นใน minimap ก่อนนะ ตอนนี้เนี่ยสกัดกับเพนหายไปนะ เราก็เลยไม่ได้กล้าเล่นนะครับ กลัวโดนอารัมจับแล้วก็กลัวมีตัวมาซ้อนนะ อ่า ตอนนี้เพนโผล่ล่างแล้วนะครับ เหลือแค่สกัดนะ สกัดเนี่ยน่าจะรอดักหรือว่ากำลังเข้าเลนนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เล่นๆไป ยื้อเวลาไปนะครับ roam เขามาอยู่เขาเล่นยากนะ เลนล่างเล่นสบายนะครับ อ่า จังหวะนี้อารัมน่าจะหาเวลา flick หรือเปล่า โอเค โดนจับนะ อ่า เรามีแข่งนะครับ แล้วก็ เล่นไปนะ ตอนนี้ได้อารัมไปตัวหนึ่งนะครับ สกัดเนี่ยเราไม่น่าไหวละ แล้วก็กลับบ้านไปรีเลือดนะ แต่เลนบนเนี่ยจะเห็นว่าสกัดเนี่ยเขารีบเคลียร์เร็วนะครับ เราเนี่ยยังมีมานานะ เราก็เลยไม่กลับบ้านนะครับ ก็ดูดเลือดจาก creep เหมือนเดิม รอให้สกัดโผล่ก่อนนะ ตอนนี้เนี่ยสกัดมีโอกาสดักตรงในพุ่มนะครับ ผมมีเพจขาย ไอ ดี เกม อาร์ โอ วี มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขาย ไอ ดี เกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย หากใครสนใจ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม ผมก็เลยไม่กล้าจะไปนะ อ่า สกัดโผล่กลางละ เห็นสกัดโผล่กลางแล้วก็เคลียร์ได้แบบสบายใจละ จังหวะที่อารัมขึ้นมาบนเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเขายื้อให้เราอยู่ในเลนนานๆเนี่ย เราก็อยู่ไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าโลมมาเล่นบนไม่เล่นกับ carry เนี่ย ฝั่งเขาจะเล่นยากมากนะ อ่า ตอนนี้ตรงกลางมีไฟนะครับ แล้วก็มาหามุมช่วยเพื่อนนะ อ่า จังหวะนี้พยายามจะเอาสกัดนะแต่ฮายามานะครับ พยายามผลักโดนกำแพงนะ แต่ผลักพลาดนะครับ อ่า ยัง flicker ตามไปได้นะ ตอนนี้เหลือแค่อารัมตัวเดียวนะครับ อ่า ได้มาสอง kill นะสำหรับการเติมไฟครั้งนี้ อ่า เพน ulti ไปแล้วนะ อ่า เลตเตอร์จับไปแล้วนะครับ แล้วก็เข้ามาเล่นเลย อ่า ไฟนี้เนี่ยคุ้มเลยนะครับ ได้มาสี่ kill เนาะ เสียแค่ป่าตัวเดียวนะครับ ระหว่างนี้ไม่มีเลือดก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ไล่เคลียร์ creep ในเลนในป่านะ เกมนี้เนี่ยผมแทบไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับ ถ้าไม่นับการตายนะ เราไม่ได้กลับบ้านเลย แล้วก็ดูดเลือดจาก creep lane แล้วก็ดูดเลือดจาก creep ป่า แล้วก็เก็บเลือดหลังป้อมนะ อ่าจังหวะนี้ฮายาเตะมานะครับอืมผมผลักพลาดไปนะ เมื่อกี้ถ้าผลักโดนนี้ได้นะครับได้ฮายาเตะแน่นอนนะตอนนี้เนี่ยเลนบนเนี่ยมีคีร่าไปรับละเราไม่จำเป็นต้องไปนะแล้วก็มาทำ wave ล่างสูงๆนะครับ ถือโอกาสสลับกับ carry เลยนะอ่าระหว่างนี้เนี่ยเราก็เคลียร์ wave creep สูงๆนะรอ object เกิดนะครับตอนนี้เนี่ยตัวเราแทบไม่แพ้ใครเลยนะ ด้วยพลังเงินด้วยนะครับเกมนำ score kill เรา kill ไปเจ็ดละตอนนี้ก็หามุมดักนะ เราจะพยายามดักนะครับแต่ก็โดนดักก่อน อ่าจังหวะนี้เนี่ยเราก็หนีมาได้นะ เห็นว่าตอนเราหนีเนี่ยเราก็มี skill พุ่งสาม skill เลยนะ ทำให้เราเนี่ยหนีได้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะที่เราเอาไปเจอฟอร์เรนนะครับเวลาโดนฟอร์เรนลำ ulti เนี่ย ขอแค่เราผลักโดนนะ เราก็สามารถหนีได้นะครับฟอร์เรน skill ตามมันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะถ้ามันไม่ได้ลำติดตัวนะครับ อ่าตอนนี้ก็เหมือนเดิมให้เพื่อนเอา object ก่อนนะครับแล้วก็มาเคลียร์ wave สูงๆนะแต่สำคัญเลยเราต้องไม่ตายนะครับ อาญาเนี่ยจริงๆควรไปเล่นกับเพื่อนนะ ระหว่างนี้เราก็รอดูตัวเดินหลุดมานะ ถ้าฮายาเดินหลุดมานะอาจจะโดนเรา combo ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น mage หรือว่าเพนด้วยนะ ถ้าโดนเรา combo นะครับตายแน่นอน อ่าจังหวะนี้เนี่ยฮายาเขาละเอียดนะเขาเช็คในพุ่มด้วยนะครับ อ่าตอนนี้เนี่ยเราก็เคลียร์ creep เหมือนเดิมนะหาเลือดไป อ่าจังหวะนี้เราพยายามจะ flick ผลักนะแต่ฮายาเนี่ยเขาก็หลบได้นะครับ ไม่รู้เขาหลบได้หรือว่าผมเนี่ย skill หนึ่งไม่ตรงนะอ่าจังหวะนี้เพนเนี่ยเหมือนจะเอาเราต่อนะ ส่วนมากเนี่ยเกมนี้เขาจะเดิน group กับ mage นะเขาจะให้ mage จับก่อนนะครับแล้วก็ ลุมตีนะแล้วก็แค่อยู่ห่างๆนะครับ เวลาการยืนเนี่ยพยายามคำนวณระยะ flicker ด้วยนะ อ่าตอนนี้เราเคลียร์เลนเสร็จแล้วก็หามุมดักเหมือนเดิม อ่าจังหวะนี้เพนเห็นนะครับก็ทำเป็นเดินออกมาก่อนอ่าจังหวะนี้เพนไม่น่าเห็นนะ อ่าแต่จังหวะนี้ก็ ผลักช้าไปนะครับเพนเนี่ยเขาเตรียมตัว skill หนึ่งอยู่ละ เมื่อกี้ถ้าเขา skill หนึ่งไม่ทันก็น่าจะโดนนะ อ่าจังหวะนี้สกัดมาอ่าเพนมานะครับก็ออกก่อน ดึงให้เพื่อนเราเนี่ยทำเลนบนนะ อ่าระหว่างนี้ก็รอซ้อนกลางด้วยนะครับ ตรงกลางเนี่ยเหมือนจะมีไฟนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยเริ่มโถมเข้ามาละ อ่าจังหวะนี้อเลสเตอร์จับแล้วก็โฟกัสง่ายเลยอย่างนี้ อ่าได้อเลสเตอร์ไปนะครับ เลนเราอย่าให้ตกนะเราก็ทำเลนสูงๆต่อนะครับ ผมเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบทำเลนตัวเองให้สูงนะบางทีจน ไม่ได้ไป fight นะครับ ก็ต้องเลือกนะ จังหวะการทำเลนกับจังหวะการ fight นะครับ ถ้าเรา fight อย่างเดียวไม่ทำเลนเนี่ยมันก็ขึ้นป้อมยากนะ แต่ถ้าทำเลนอย่างเดียวไม่เติมเพื่อนเนี่ย เราก็มีโอกาสแพ้ fight สูงนะ อันนี้ก็ต้องเลือกด้วยนะครับ อยู่ที่ระดับ rank ด้วยนะครับ ตรงนี้ ถ้าเล่น rank สูงๆเนี่ยเขาก็จะดูจำนวนคนว่าคนเราเนี่ยพร้อมไหม ถ้าพร้อมเขาก็จะบวกนะแต่จังหวะนี้เนี่ยเพนเนี่ยพยายามเคลียร์ creep สูงนะ เราเห็นจังหวะเราก็เล่นไปนะครับ ได้เพนไปหนึ่งนะ ตอนนี้ก็พยายามจะหนีนะครับ อ่าแต่ก็ไม่รอดนะ แต่สวนก็เกือบตายนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงการเติมไฟนะสำหรับ rank แต่ละ rank เนี่ยการเติมไฟไม่เหมือนกันนะครับ ยิ่ง rank น้อยเนี่ยยิ่งต้องเติมไฟบ่อยนะ แต่ rank สูงเนี่ยส่วนมากแล้วเขาจะดูคนนะครับ ถ้าคนครบเขาก็จะบวกนะ แต่ถ้าคนไม่ครบเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยบวกกันนะครับ มันก็จะทำให้ rank สูงเนี่ยเล่นง่ายกว่าเรื่องจังหวะนะ แต่จะเล่นยากตรงที่ offlane แต่ละคนเนี่ยมันก็มีความตึงในตัวนะครับ มันก็จะแตกต่างกันตรงนี้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องวิเคราะห์ทีมนะครับ ผมว่าทีมเราเนี่ยชอบบวกไหมหรือว่าทีมเราเนี่ยดูจังหวะเป็นนะ แต่ถ้าทีมดูจังหวะไม่เป็นเนี่ยอาจจะต้องควบคุมจังหวะไปด้วยนะ อาจจะเป็นการติ๊กถอยติ๊กบวกนะครับ เราก็ต้องคอยควบคุมด้วยนะไปตอนนี้เราก็เกิดละเพื่อนเราเอา Dark Slayer อยู่นะ เราก็จะรีบไปช่วยเพื่อนให้เร็วที่สุดนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยระหว่างที่เราเดินไปเนี่ยพยายามดูการจ่าย skill ของฝั่งตรงข้ามด้วยนะอ่าจังหวะนี้เนี่ยสกัดหลุดตำแหน่งนะครับ เหมือนจะหิว Dark นะ เราก็เข้ามาเล่นกับเพื่อนเลยนะครับ อ่าได้ไปตัวหนึ่งเนาะ อ่าได้อีกตัวหนึ่งนะครับ fight นี้เนี่ยได้สามตัวนะคุ้มนะ ตอนนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามเหลือสองคนเนาะเราก็จะรีบหาเล่นนะครับ อ่า carry ทำ wave ล่างมาสวยมากนะ แต่ wave กลางเราเนี่ยยังไม่เข้านะครับ roam กำลังไปทำผมเห็นว่า wave ขวาเนี่ยมันสูงนะ ผมก็เลยรีบมากันนะครับ ไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเคลียร์ง่ายๆนะ แต่ฝั่งตรงข้ามก็เคลียร์ได้อยู่นะครับ มันเป็นอเลเตอร์เนาะมันเคลียร์ง่าย ป่าเราก็ไปทำเลนบน จะเห็นว่าช่วง ยี่สิบสามสิบ ดาวเนี่ยมันก็เริ่มแบ่งตำแหน่งกันโอเคแล้วนะครับ ส่วนมากเกมที่เจอเนี่ยก็จะเจอพวก supreme เจ็ดสิบแปดสิบ ดาว หรือว่าจะเป็นกอเลียสเก่าพวก top ร้อยนะครับ มันก็จะเป็นงานเล่นง่ายนะ ยิ่งเราไป rank สูงเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งเล่นง่ายแล้วก็สนุกนะครับ ถ้า rank น้อยๆเนี่ยมันจะปวดหัวเนาะมันก็จะมีคนเล่นไม่เป็นบ้างคนโยนบ้างนะ ไม่เราโยนก็เขาโยนนะ ก็จะเห็นกันได้บ่อยนะครับ อ่าตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามทำ wave นะ ให้เข้าพร้อมกันนะครับ wave กลางเนี่ย creep ไม่ได้เข้าเนาะแต่ป่าเนี่ยไปละผมก็จะเฝ้าด้านขวาไว้นะ พยายามทำ wave ขวาให้สูงๆนะครับ wave บนเนี่ยเราไม่ค่อยเป็นห่วงนะ เพราะว่าเราได้ป้อมละ ตอนนี้เนี่ยใน minimap นะคีร่าเล่นเลนบนนะ เราจะหาจังหวะผลักนะครับ อ่าผมก็พยายามหาจังหวะอยู่นะอ่าจังหวะนี้ปลาหมึกเปิด ulti โดนสกัดนะ ผมก็เลยเปลี่ยนมาโฟกัสสกัดแทนนะ อ่าระหว่างนี้เนี่ยเราก็ตีป้อมแตกนะครับ อ่าตอนนี้เราไม่มีเลือดละเราก็กลับบ้านเลย แล้วก็ปล่อยให้เพื่อนเราเนี่ยเล่นแทนนะ ตอนนี้เนี่ยถ้าไฟมันจบเนี่ยเราก็จะรีเลือดแล้วก็ไปโซนตรงมังกรนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมังกรเกิดละป้อมบนก็แตกแล้วนะเราไม่จำเป็นต้องไปป้อมบนแล้วนะครับ เราก็จะไปเอามังกรกับเพื่อนอ่าตอนนี้ก็รีบไปเติมเพื่อนนะอ่าแต่เพื่อนเราเนี่ยตีป้อมจบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางการเล่นฉี่นะ ส่วนใครเนี่ยอยากให้ผมเล่นตัวอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มานะ แล้วก็หากใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ